สวัสดีจ้าวันนี้ Ta Chu จะชวนมานั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลือง เริ่มต้นที่สถานีลาดพร้าวเลยจ้า เออ เราจะเริ่มต้นที่สถานีลาดพร้าวก็คือเป็นสถานีที่ <coughs> เพิ่งเปิดวันนี้เป็นวันที่สอง เพราะว่าเมื่อวานลุงตู่มาเปิด วันนี้วันที่สองคือวันนี้เปิดครบทุกยี่สิบสามสถานีละเริ่มต้นจากสถานีลาดพร้าวไป สถานีสำโรง เดี๋ยวดูซิว่า รถไฟฟ้าสายสีเหลือง จะเป็นเช่นไร ช่วงนี้เขาทดลองให้นั่งฟรี ก็เลยต้องมารีวิวซะหน่อย อันนี้ทางขึ้น สถานีลาดพร้าวนี่จ๊ะ ทางขึ้นสถานีลาดพร้าวรถไฟฟ้าสายสีเหลืองวันนี้เปิดเป็นวันที่สอง เปิดครบทุกสถานีแล้วทดลอง ให้นั่งฟรีหนึ่งเดือนนะ เดือนหน้าก็เริ่มเก็บตังค์ละ ต้องมา รีวิวกันซะหน่อย พอขึ้นมาแล้วก็ต้องเลี้ยวซ้าย ไปยังสถานี เริ่มต้น ไม่รู้คนจะเยอะหรือเปล่ามันจะใกล้เที่ยงละ ก็ช่วยบรรเทารถติดได้เยอะเลยเพราะว่าเส้นลาดพร้าวนี้ การจราจรรถติดมหาโหดมาก แต่พอรถไฟฟ้าสายสีเหลือง เสร็จแล้วเนี่ย น่าจะช่วยบรรเทาการจราจรไปได้บ้าง เนาะ แต่ราคาเขายังไม่รู้ว่าเขาจะคิดราคาเท่าไหร่ ต้องรอเดือนหน้า เดี๋ยวเขาบอกว่าประมาณ สิบห้าถึงสี่สิบ บาท ขึ้นบันไดเลื่อน ขั้นที่สอง ด้านหน้าก็จะเป็นลานจอดรถ สามารถเอารถมาจอดได้ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้า ทางเข้าสถานีรถไฟฟ้านะจ๊ะ เออวันนี้ก็ดีเขายังชั่วหน่อยเงียบๆอันนี้เป็นบริเวณลานจอดรถด้านหน้า นี่ก็เป็นทางเข้า พอขึ้นบันไดเลื่อนอยู่แล้วนะ ขึ้นบันไดเลื่อนขั้นที่สามสถานีนี้เขามีบริการ จอดรถด้วยนะเอารถยนต์มาจอดได้ ทางเข้าเข้าตรงนี้ จะเป็นที่จอดรถ เป็นทางเข้าคนก็ออกกันเยอะเลย นี่เป็นบริเวณก่อนที่จะขึ้นไปยังรถไฟฟ้านะ ไป เขามีบันไดเลื่อนนะแต่เราไม่ขึ้นเราจะเดิน อันนี้บริเวณทางขึ้นนะ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองไปเลยไหม สวยงามมากจ้ะ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะจ๊ะ นี่สามารถเอาจักรยาน จักรยานพับนะขึ้นมาได้ด้วย สามารถจักรยานพับเข้ามาได้ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้ารถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะ เออ ช่วงนี้นั่งฟรีนะจ๊ะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ เนื่องจากมีประกาศผ่อนคลายการสวมหน้ากากในที่สาธารณะ เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารส่วนรวม รถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลือง ยังคงแนะนำให้สวมหน้ากากขณะใช้บริการรถไฟฟ้าตามข้อแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขขอบคุณค่ะ
ก็ไล่ไปแต่ละสถานี จะจะนั่งไปจนครบยี่สิบสามสถานีเลยไปถึงสำโรงแล้วก็ นั่งกลับ
Attention please.
นั่งแช่แอร์เย็นๆ
Passengers are reminded that although the wearing of masks has been relaxed for outdoor public
นี่ถึงสถานีภาวนาแล้ว สถานีภาวนา นี่เป็นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสวยมาก ก็เหมือนรถไฟฟ้าสายสีเขียวสีแดง สถานีต่อไปสถานีโชคชัยสี่
โชคชัยโฟร์
นี่ดูวิวสวยงามมาก
ผู้โดยสารโปรดทราบ ห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่มในระบบรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลือง
สวยงามมาก สถานีต่อไปสถานีโชคชัยสี่นะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ Attention please.
ชุมชนริมคลอง
จากถนน
สถานีโชคชัยสี่
ราวสายและหลักเดินทางขอบคุณค่ะ
นั่งไปเรื่อยๆ
Attention.
สถานีโชคชัยสี่ คนก็เยอะพอสมควร
Next station
สถานีต่อไปเป็นสถานีลาดพร้าว
ลาดพร้าว seventy-one
รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนี่เป็นรถไฟฟ้า
ผู้โดยสารโปรดทราบโปรดเอื้อเฟื้อที่นั่งแก่
สายแรกนะที่ไม่มีคนขับ ใช้ระบบ
สตรีมีครรภ์
เอ ไอใช้ระบบอัตโนมัติ
โดยอาจสังเกตได้จากเข็มกลัดสัญลักษณ์
สถานีต่อไปก็เป็นสถานีลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดถือว่าเร็วมากเลยเร็วกว่านั่งรถเมล์ แล้วรถก็ถือว่านิ่มนะใช้ได้เลย สถานีลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ด ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดถึงเร็วมาก
Please move inside
ตอนนี้ก็ถึงลาดพร้าวแปดสิบสามแล้ว
away from door area. Do not lean against benches
ลาดพร้าวแปดสิบสา ม
and hold straps. สถานีต่อไป
บรรยากาศ
มหาไทย
บรรยากาศวิว
Next station
รอบๆรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสถานีต่อไปก็เป็นสถานีมหาไทย
มหาไทย
ถือว่าเร็วมากระยะทางจากสถานีลาดพร้าวจนถึงสถานีสำโรงก็ประมาณสามสิบกิโลเมตร ช่วงนี้ทดลองนั่งฟรีก็มานั่งซะหน่อยกันมานั่งกันได้ชะ รถเขาจะวิ่งบนรางแบบนี้นะเหมือนแบบคล่อมอะ คล่อมอยู่บนปูนแล้วก็รางอยู่สองข้าง ถึงสถานีมหาไทย
One hundred and one.
สถานีต่อไปเป็นสถานีลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่ง
ผู้โดยสารโปรดทราบ ขอความกรุณาไม่สะพายเป้
สถานีต่อไปสถานีลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่ง สถานีต่อไปเป็นสถานีบางกะปิ จากลาดพร้าวมาถึงบางกะปิก็ใช้เวลาประมาณ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง สุกี้ตี๋น้อยอยู่ข้างล่าง
ผู้โดยสารโปรดทราบขณะเข้าออกขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับขบวน
นะสถานีลาด สถานีบางกะปิ สถานีบางกะปิเร็วมาก
Next station
ถึงแมคโครบางกะปิ
แยกลำสาลี
ถัดไปก็จะเป็นเดอะมอลล์บางกะปิ เดอะมอลล์บางกะปิ เขากำลังปรับปรุงอยู่ดีกว่า เดอะมอลล์บางกะปิก็ต้องปรับปรุงอยู่ เออ เขาทุบทิ้งปรับปรุงใหม่มั้ง กำลังเข้าโค้งนะ รถกำลังเข้าโค้ง เข้าโค้งก็จะเอียงนิดๆเสียวๆหน่อย อันนี้น่าจะเป็นคลองแสนแสบ อันนี้คลองแสนแสบเนี่ย
ผู้โดยสาร
แสบอ๋อคลองแสนแสบ
ทราบกรุณาเดินเข้าด้านใน ไม่ยืนบนไฟฟ้า ไม่ยืนศีรษะและโปรดจับมือ
ตรงไปก็ถึงมหาลัยรามคำแหงนะ
Stand well
เออนี่มาถึงแยก
firmly while standing.
ถึงแยกลำสาลี นี่มาถึงแยกลำสาลีแล้ว ไปได้เลยรถไฟฟ้าจากผลิตในจีนนะ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนี่เขาผลิตในจีนมาถึงแยกลำสาลี
ศรีกรีฑา Next station.
สถานีต่อไปเป็นสถานีศรีกีทรา ก็จะขึ้นเนินนิดนึง ขึ้นเนินนิดนึง สถานีต่อไปเป็นสถานีศรีกีทรา วิวสวยมากเลยบรรยากาศ สถานีศรีกรีฑา
ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้าแอร์พอร์ต
ข้างหน้าก็จะเป็นโรงพยาบาลสมิติเวช สถานีก็ต่อไปก็จะเป็นสถานีหัวหมาก
และรถไฟสายตะวันตกได้
นี่ก็ปลูกต้นต้นอะไรอย่างต้นมะพร้าวเต็มเลย
Next station ห่วงของผู้โดยสารส่วนรวม
โรงพยาบาลสมิติเวช
รถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลือง ยังคงแนะนำให้สวมหน้ากากขณะใช้ Ministry of Public Health. Thank you for your cooperation.
อันนี้ก็จะเป็นสถานีหัวหมาก สถานีหัวหมาก คอนโดข้างหน้าก็จะเป็นรีเจนต์ศรีนครินทร์ ตรงนี้จะเป็นส่วนเชื่อมราง เชื่อมราง สถานีต่อไปก็เป็นสถานีกรันตัง สถานีกรันตัง สถานีกันตัง ชื่อแปลกเลย สถานีต่อไปก็เป็นสถานีศรีนุช ในหมู่บ้านเยอะเลย สถานีต่อไปก็เป็นสถานีศรีนุ
Thank you.
สถานีศรี สถานีต่อไปก็จะเป็นสถานีศรีนครินทร์สามสิบแปด นั่งแช่แอร์เลยแอร์เย็นฉ่ำเลย ข้างนอกแดดร้อนเปรี้ยงเลย สถานีศรีนครินทร์สามสิบแปด
อะไรนะตลาด
สถานีศรีนครินทร์สามสิบแปด สถานีต่อไปก็จะเป็นสถานีสวนหลวงรเก้า โอ้ นั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองมาเที่ยวสวนหลวงรเก้าได้สบายเลย เร็วด้วยแป๊บเดียว สถานีสวนหลวงรเก้า
ผู้โดยสารโปรดทราบขณะเข้าออกขบวนรถโปรดระวังช่องว่าง
สถานีสวนหลวงรเก้า รถก็จะมีสวน สวนไปมาตลอด สวนหลวงรเก้า มองไปข้างนอกวิวสวยมากเลย สถานีที่จะถึงนี้ก็เป็นสถานีศรีอุดม สถานีศรีอุดม
พูดถึงเมืองไทยนี่แบบ
มองไปข้างหน้าเนี่ย จะเป็นตึกไทยประกันชีวิตนะ ตึกไทยประกันชีวิตแต่คงไม่ใช่สำนักงานใหญ่ สถานีที่จะถึงนี้ก็เป็นสถานีศรีเอี่ยม สถานีศรีเอี่ยม สถานีต่อไปเป็นสถานีศรีราซาน
ผู้โดยสารโปรดทราบโปรดเอื้อเฟื้อที่นั่งแก่เด็กสตรีมีครรภ์ผู้โดยสารโปรดทราบขณะเข้าออกขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับขบวนรถขอบคุณค่ะ
สถานีที่จะถึงนี้ก็จะเป็นสถานีศรีลาซาน สถานีศรีลาซานเลยประมาณอีกประมาณสี่ห้าสถานีก็จะถึง สถานีสำโรง
Attention, please mind the gap between train and platform.
ศรีลาซาน ปั๊มน้ำมันนี้ทำเป็นรูปหัวใจเลย
ทำไม heart rate หน่อยสูงจัง
ข้างหน้าก็จะเป็นเบย์โฮเทลนะ เป็นโรงแรมเบย์โฮเทล โรงแรมเบย์ สถานีก็จะเป็นสถานีศรีแบริ่ง สถานีศรีแบริ่ง สถานีศรีแบริ่ง วิวสวย สถานีต่อไปก็จะเป็นสถานีศรีด่าน สถานีศรีด่าน ศรีด่าน สถานีศรีด่าน สถานีต่อไปก็จะเป็นสถานีศรีเทพา ตรงนี้ก็จะเป็นทางโค้งนะ โค้งเข้าสถานีศรีเทพา มองไกลๆเนี่ยจะเป็นสถานีศรีเทพา ต้องเข้าโค้งก่อน ต้องเข้าโค้ง
ผู้โดยสารโปรดทราบกรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู
สถานี ศรีเทพา
ไม่ยืนบนเสาและโปรดจับห่วงราวเสาขณะเดินทางขอบคุณค่ะ Attention! Please move inside the train and hold straps,
ตรงนี้ก็ถึงสถานีศรีเทพานะ
handrails, or stanchions firmly while standing. Thank you.
สถานีศรีเทพา พวกนักปั่นจักรยานเขาก็จะ <laughs> สวัสดีจ้า ปั่นจักรยาน เขาจะปั่นจักรยานที่บางปู สถานีต่อไปก็จะเป็นสถานีทิพวรรณใกล้ถึงสถานีสำโรงแล้ว บริเวณภายในรถภายในเรือรถไฟฟ้า สถานีต่อไปก็จะเป็นสถานีทิพวรรณ ท้องฟ้าสวยมากเลย ในรถก็แอร์เย็นฉ่ำข้างนอกก็แดดเปรี้ยงเลย สถานีทิพวรรณ เหลืออีก หนึ่งสถานีก็จะถึงสถานีสำโรงแล้ว สถานีทิพวรรณ เห็นไกลๆสถานีต่อไปก็จะเป็นสถานีสำโรงซึ่งเป็นสถานีสุดท้าย
ขอบคุณค่ะ Next station, Samrong Terminal Station.
รวมทั้งหมดก็ ยี่สิบสาม สถานี
Interchange with Green Line.
แล้วก็ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนี่เขาจะ
Thank you. ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้สิ้นสุดการให้บริการที่สถานี
ไม่ได้เปิดประตูทั้งสองฟากนะ คือเปิดด้าน ด้านเดียวไปขากลับก็เปิดด้านเดียวจะไม่เปิดด้านซ้ายขวาเหมือนรถไฟฟ้าสายสีเขียวหรือสายสีแดงนะ
ขอความกรุณาผู้โดยสารลงจากขบวน ขอบคุณค่ะ Attention please.
เออเพราะมันเป็นรถไฟ รางรางเดี่ยว
This train terminates at this station. All passengers please exit the train.
ส่วนตัวรถไฟ นี้เท่าที่ทราบนี่คือซื้อจากประเทศจีน เนี่ยระบบรางเดี่ยวก็จะเป็นแบบนี้ รถไฟคล่อมเลยเนี่ย
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้สิ้นสุดการให้บริการที่สถานี
มีสับราง มันเป็นการสับรางด้วย ต้องต้องขาด
ขอความกรุณาผู้โดยสารออกจากขบวนรถขอบคุณค่ะ
นี่เขากำลังสับราง
This train terminates at
เสียวเหมือนกันนะเนี่ยนี่สิ เสียวมากเลย เหมือน เหมือนเหวเลย ตรงนี้ก็จะเป็นสถานี สำโรง เป็นสถานีสุดท้าย สถานีสำโรงอ๋อสำโรงนี่เปิดด้านขวา สถานีสุดท้ายเป็นสถานี อ๋อสถานี สำโรง น่าเหรอ ด้านหน้าก็จะเป็นรถไฟฟ้าสายสีเขียว สามารถต่อรถไฟฟ้าสายสีเขียว ไป กลับไปยังหมอชิดได้ ตรงนี้ก็เป็นสุดระยะสถานีสำโรง แล้วก็จะใครจะกลับลาดพร้าวก็นั่งขบวนนี้กลับไปได้เลย อันนี้เป็นเส้นทาง
ที่เราอยู่นี่
นี่เป็นจุดที่เราอยู่สำโรง แล้วกลับไปลาดพร้าว ตามนี้ เออ สรุปรถไฟฟ้าจากลาดพร้าวมาสำโรงก็ ยี่สิบสาม สถานีใช้เวลา ความระยะทาง สามสิบเอ็ด กิโล เดินทางสะดวกมากเลย ถ้านั่งแอร์เย็นฉ่ำรถพ่อเป็นรถใหม่ ใครจะมาสำโรงก็มาลงสถานีสำโรงแล้วก็มาเดินเล่น สถานีสำโรง
ตรงเนี้ยอีกหน่อย renovate เป็นนั่นแน่ๆเลย
ได้เลย
renovate เป็น
คนก็มานั่งช่วงทดลองฟรี
ห้องพัก เป็นโฮสเทลได้เลย
ช่วงทดลองฟรีก็ประมาณ เดือนมิถุนายนนะ เดือนกรกฎาคมก็จะ เริ่มเก็บเงินแล้ว ใครอยากจะลองมานั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองรถไฟรางเดี่ยวก็ มาได้เลยนะจ๊ะ เออ ช่วงนี้ฟรี แล้วก็เป็นรถไฟรางเดี่ยว อันนี้ก็เป็นทางออกรถไฟฟ้าสำโรงนี่เรามาถึงสถานีสำโรงแล้วเลย ไหนๆมาถึงแล้วลงไปเดินเล่นซะหน่อย แล้วเดี๋ยวค่อยกลับ ก็สรุปรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ก็จะมีประมาณนี้นะทั้งหมด ยี่สิบสาม สถานี แล้วก็เป็นรถไฟฟ้าที่ไม่มีคนขับใช้ระบบอัตโนมัติ รถไฟฟ้าซื้อจากจีนแต่ตอม่อนี้คนไทยเป็นคนสร้างนะ เออเท่าที่ทราบ เนี่ยก็เป็นสกายวอล์กเดินเชื่อมต่อไป ที่รถไฟฟ้าสายสีเขียว หรือลงไปเดิน ที่ตลาดสำโรงเลยก็ได้ อาคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะจ๊ะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายขอให้มีความสุขความเจริญ